สวัสดีครับการันตีชีวิตพิชิตดวงชะตากับผมอาจารย์ภู่คชสารครับวันนี้นะครับเราจะมาดูดวงรายสัปดาห์ของช่วงเวลา สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ หก สิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างไปฟังคำตอบกันได้เลยครับเอาละครับเริ่มด้วยคนที่เกิดวันจันทร์ครับคนที่เกิดวันจันทร์ครับจังหวะตอนนี้ครับคุณจะมีมุมรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจจากสิ่งแวดล้อมรอบข้างครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์รอบข้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวบุคคลช่วงนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องแบบไม่สบายใจผ่านเข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดวันจันทร์ครับจะต้องมีมุมที่จะต้องตั้งรับกับความรู้สึกที่มันรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจอย่างที่ได้กล่าวมา ที่ผ่านมาเป็นต้น มันมีอารมณ์อึดอัดเบื่อเซ็งด้านชากับชีวิตเพราะฉะนั้นครับคุณสมควรนะฮะอย่าจมปากกับสิ่งต่างๆเหล่านั้น สมควรที่จะอะไรครับไหนๆมันจะมีปัญหาปุ๊บเนี่ย มันก็ ลุยไปเลยไม่มีอะไรจะเสียแล้วนึกออกไหมแต่สมมุติว่าท้อแท้หดหู่เศร้าใจนะครับไอ้อย่างนี้เนี่ยตลอดสัปดาห์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะท้อแท้หดหู่เศร้าใจนะครับผมนะมากขึ้นมากกว่าเดิมคนที่เกิดวันจันทร์นะครับในจังหวะตอนนี้เนี่ยจึงต้องมีแรงแอคทีฟนะครับมีมุมเกี่ยวกับความมุ่งมั่นมากขึ้นมากกว่าเดิมมากกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมนี่คือสิ่งที่อาจารย์ต้องบอกกล่าวให้ฟังครับถ้าเราเจาะลึกครับเกี่ยวกับการงานช่วงนี้เนี่ยคนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะวุ่นวือวุ่นวายกับชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันมีคนแบบ เรากำลังจะทำดีละนะแต่มีคนมาห้ามปรามนะอย่าเลยไม่ดีหรอกอย่าเลยนะเนี่ยนะมันเป็นจุดสำคัญทำให้ไอ้วิถีชีวิตของคุณนั้นเนี่ยที่มันกำลังจะไปข้างหน้าเนี่ยมันมีมุมของการสะดุดหรือหกล้มได้ในพื้นฐานดวงณปัจจุบันนี้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของคนที่เกิดวันจันทร์ตอนนี้อย่างที่จันบอกนะเมื่อตั้งตัดสินใจจะทำอะไรไปแล้วต้องทำอย่างเต็มที่นะเดินหน้าไม่ถอยแล้วชีวิตเรื่องเกี่ยวข้องกับการดำเนินของการงานก็จะ เป็นไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับเรื่องเกี่ยวกับเงินทองเงินทองของคุณนั้นถึงงานเนี่ยมันจะรู้สึกหดหู่เหนื่อยนะเซ็งกับชีวิตในช่วงนี้ แต่ที่อาจารย์บอกถ้าคุณปรับตัวเปลี่ยนแปลงนะครับและมีมุมของความมุ่งมั่นตั้งใจนะมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้มุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์นะครับผมก็จะมีเข้ามา บางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ย ที่เป็นปัญหามาก่อนหน้า เช่นบางคนนั้นอาจารย์ในช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนมายืมสตุ้งสตางค์นะ อาจารย์บอกว่ามันรู้สึกอึดอัดบ้างบางทีอึดอัดอึดอัดในการทวงตังค์คุณเออแต่สมมติว่าถ้าคุณกล้าที่จะเอ่ยปากพูดคุยเธอถึงเวลาแล้วนะเดี๋ยวแล้วนะฉันต้องใช้ตังค์นะเออมันมีเกณฑ์ที่ทะเลาะแล้วเนี่ยแล้วได้เงินคืนไว้ มันเป็นแบบนี้ในชะตาชีวิตเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยนะครับ จงอย่ายอมนะครับนะกับสิ่งที่ถูกต้องนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นแล้วคุณก็เออหอหอหมกยอมไปไอ้อย่างเงี้ยนะก็มีปัญหาและคุณก็เป็นความทุกข์ใจของคุณเองอันนี้คุณต้องเปลี่ยนแปลงนะครับผมแล้วก็กล้าที่จะลงมือกล้าที่จะพูดคุยกล้าที่จะต้องทะเลาะนะครับผมเพื่อผลประโยชน์ของตัวของคุณเองนะครับ ความรักล่ะช่วงนี้ครับ อย่างที่บอกอึดอัดหงุดหงิดนะฮะไม่ได้ได้ดั่งใจณช่วงระยะเวลาปัจจุบันนี้ครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะฮะการที่อยู่ใกล้ชิดกับแฟนบางสิ่งบางอย่างแฟนพูดไม่เข้าหูนิดๆหน่อยๆปุ๊บเนี่ยเอามาเป็นอารมณ์ได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยต้องมีสติต้องพุทโธต้องในใจนะตลอดเวลาจะได้ไม่ต้องมีเหตุการณ์ที่จะต้องทะเลาะกับแฟนนะครับผมอย่างที่อาจารย์กล่าวมาตรงจุดนี้นะฮะอ้าวฟังแล้วนะเหนื่อยหน่อยนะเอาเหอะคุณหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปตามนี้แต่อย่าลืมนะครับบางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยที่เราทายกันเนี่ยมันเป็นแค่นะฮะ มหาภาคนะทายให้คนทั่วไปฟังนะครับผิวเผินแต่ถ้าอยากดูดวงนะครับแบบเจาะลึกนะครับแบบตัวจริงเสียงจริงให้ผมอาจารย์ภู่คชสารการันตีดวงคุณจริงๆเนี่ยต้องเปิดพื้นดวงเดิมนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อมาอิงกับพื้นฐานดวงณปัจจุบันนี้อยากรู้ดวงแบบเจาะลึกครับโทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับโทรตลอดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและบางทีเราอาจจะใจเจอกันที่เบอร์นี้นะครับอยากคุยกับอาจารย์ภู่กดห้อง สี่สามสาม และเจอเจอกันอย่างแน่นอนนะครับให้ผมการันตีให้คุณนะครับต่อไปครับคนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารครับในใจในพื้นฐานตอนนี้เนี่ย อารมณ์นะฮะ นะค่อนข้างที่จะแปรปรวนนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะพื้นฐานดวงของคนที่เกิดวันอังคารตอนนี้เนี่ยหลักของโหราศาสตร์เนี่ยช่วงนี้ถ้ามองโฟกัสนะครับไปเรื่องเกี่ยวกับงาน งานณขณะนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะพุ่งไปข้างหน้านะครับเหมือนกับว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตของการก้าวกระโดดนะจากจุดหนึ่ง ไปยังจุดหนึ่งที่มันดีขึ้นมากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยถ้าคุณมีแรงวิริยะอุตสาหะนำพาแล้วไซนะคุณมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานในช่วงจังหวะตอนนี้อย่างแน่นอนเออช่วงนี้ขยันโทรหาลูกคงลูกค้าเออนะอยากจะขายของเว้ยเออเนี่ยมันได้ตามนั้นนะเป็นแม่ค้าออนไลน์โอ้โพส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 นะนะโพสปุ๊บ boost ด้วยเออ boost post ด้วยนึกออกไหมเออแล้วก็หากลุ่มก็เป้าหมายที่ชัดเจนตรงจุดนี้เนี่ยนะกำไรกำไรเกิดขึ้นกับตัวของคนที่เกิดวันอังคารอย่างแน่นอนเห็นไหมฟังแล้วชื่นใจมันก็เลยมีผลเนี่ยเกี่ยวกับอะไรฮะเกี่ยวข้องกับการเงิน จังหวะตอนนี้เนี่ยพื้นฐานดวงเนี่ยในเรื่องเกี่ยวข้องกับเดบิตนะเงินเข้ามาเนี่ยพื้นฐานณจังหวะตอนนี้เนี่ยมีเข้ามาที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมเป็นกอบเป็นกำนะแต่ที่เหลือคนที่เกิดวันอังคารนั้นจะเอาไปใช้จ่ายตรงจุดไหนก็แล้วแต่คุณแล้วกันอันนี้ไม่เกี่ยวกับอาจารย์แล้วนะรับผิดชอบตัวเองนะในเรื่องเกี่ยวข้องการใช้เงินใช้ทองในช่วงนี้นะอยากเก็บก็เก็บไปอยากใช้ก็ใช้ไปแต่โดยภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะมีมุม balance ในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองครับผมขอการันตีครับเรื่องของความรักจังหวะตอนนี้เนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยอย่างที่บอกครับช่วงนี้เนี่ยนะงานก็โอเคนะเงินก็นะถือว่าใช้ได้นะครับความรักมันก็มีมุมที่จะดีตามมาด้วยเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องของความรักมาก่อนหน้าปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าพื้นชะตาเดิมไม่ได้เลวร้ายไม่ได้เฮงซวยแบบดวงแตกนะจังหวะตอนนี้เนี่ยทะเลาะกันก่อนหน้านี้มีโอกาสมาพูดคุยติดต่อกันนะครับต้องดูพื้นดวงเดิมด้วยอย่างที่บอกนะอาจารย์ไหนอาจารย์บอกว่ามันจะกลับมาคืนดีกันไม่เห็นกลับเลยเฮ้ยคุณมันดูแบบมหาภาคไงเนี่ยทายอยู่ใน YouTube ไงมันไม่ใช่ดวงใครดวงมันไงนะมันก็ทายโดยทั่วไปนะถ้าอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้เนี่ยแบบดูพื้นดวงเดิมเลยเนี่ยต้องกดไปที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ นะมีอาจารย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เบอร์นี้นะครับโทรได้เลยนะมีปัญหาค้างคาใจบางทีเนี่ยอาจารย์เจอลูกศิษย์เนี่ยนะหลายท่านเนี่ยที่อยู่ใน YouTube นะฮะคุยอาจารย์ตอนตีหนึ่งตีสองนะตีสามอาจารย์พูดไม่ค่อยหลับอ่ะไม่ค่อยนอนนะชอบอยู่ดึกๆกลางคืนนะโทรมาคุยกันได้ที่เบอร์นี้แต่อาจารย์ตื่นเช้าอ่ะเจ็ดโมงเช้าโทรได้ไหมจะโทรได้แต่ไม่ค่อยเจออาจารย์ภู่นะอาจารย์ภู่ยังนอนอยู่นะครับแต่เจออาจารย์ท่านอื่นไงเพราะฉะนั้นแปลว่าเบอร์นี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีอะไรสอบถามมาได้ที่เบอร์นี้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารนะถือว่าใช้เวลาช่วงนี้ได้อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนฟังถึงคลิปนี้แล้วใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับหรือคนไทยเรียกว่าอะไรนะสับตะไคร้ใช่ไหมนะเขาแซวกันเล่นอยู่นะ Subscribe นะกดติดตามด้วยทางช่อง YouTube ของเรานะครับต่อไปครับ คนที่เกิดวันพุธนะฮะคนที่เกิดวันพุธเป็นไงครับเจรจาอ่อนหวานให้ทายดาวพุธนะฮะคนที่เกิดวันพุธเนี่ยช่างเจ้าแจ้วช่างเจรจานะครับแต่ว่าพื้นฐานดวงจะณตอนนี้เนี่ยสัปดาห์นี้เจรจาพาทีก่อเกิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับความสำเร็จผลประโยชน์อย่างมากล้นครับในช่วงจังหวะตอนตอนนี้ครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดวันพุธครับแม่ ผมและอิจฉาจริงๆก็ไม่ต้องอิจฉาหรอกผมก็เกิดวันเดียวคุณนั่นแหละเฮ้อนะคนที่เกิดวันพุธครับมีเกณฑ์ที่จะมีโชคนะโชคที่ดีในเรื่องเกี่ยวกับการงานและการเงินเออเพราะฉะนั้นแปลว่าคุณก็ต้องจินตนาการเลยว่าจังหวะตอนนี้เนี่ยถ้าหวังนะเกี่ยวกับงานจะ เริ่มต้นลงมือทำอะไรในช่วงนี้เนี่ยมันมีโอกาสเป็นชิ้นเป็นอันในช่วงสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนครับผมขอการันตีและที่สำคัญที่สุดครับการพูดคุยนะครับติดต่อเกี่ยวข้องกับเงินทองอาจารย์ อยากที่จะลงทุนน่ะนะ อยากที่จะเอาเสนอตัวเนี่ยนะเอาแบงค์เนี่ยนะวารันตีนู่นนี่นั่นปุ๊บเนี่ยไปยื่นแบงค์เนี่ยมีโอกาสผ่านไหมเพื่อเอามาลงทุนเนี่ยนะครับดีนะขอวงเงินนะ โอ ดี ธุรกิจนะครับดีไหมช่วงนี้ดีทำไปเถอะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าพื้นฐานดวงช่วงนี้ค่อนข้างที่จะคึกคักในเรื่องเกี่ยวกับงานและมันก็มีแล้วมันก็ส่งผลอะไรเงินทองครับเงินทองในช่วงจังหวะตอนนี้เนี่ยดวงเนี่ยกำลังจะโอเคขึ้นและที่สำคัญที่สุด นะเวลาผมเนี่ยไปจัดรายการที่มีแบบโฟนอินเข้ามานะฮะก็จะมีคนถามว่าอาจารย์ช่วงนี้จะมีโชคลาภไหมครับ มีโชคลาภไหมคะเออนะฮะเป็นคำถามยอดฮิตติดชาร์ตนะฮะนะอารมณ์แบบว่าถ้าขึ้นชาร์ตขึ้นวิทยุได้เนี่ยนะอาจารย์โชคลาภมีไหมคำถามยอดฮิตตรงนี้มันจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันพุธในช่วงนี้อย่างแน่นอนครับผมขอการันตีนะครับผมเตรียมตัวเนี่ยเงินก้อนนึงนะฮะนะเตรียมพร้อมที่จะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้วครับในช่วงนี้นะครับสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นแปลว่าช่วงนี้คุณจะมีโชคลาภนะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเองจะมากจะน้อยแตกต่างกันไปอย่างที่บอกครับอันนั้นคือวาสนาของพื้นดวงเดิมของแต่ละคนตรงนี้ตอบไม่ได้นะฮะต้องไปดูดวงในหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เอาว่าเป็นยังไงนะครับผมตรงจุดนี้อ้าวเรื่องของความรักล่ะ ความรักเนี่ยพื้นฐานดวงช่วงนี้เนี่ยเมื่อเหมือนกับเอื่อยๆเฉยๆเหมือนความรักมันก็เรื่อยๆนะเป็นยังไงมันก็เป็นแบบเดิมนะครับแต่บางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีมุมแบบเฉยๆแฉะๆแบบไม่ค่อยแบบ in love หรือโรแมนติกสำหรับคนที่นะเป็นแฟนกันอยู่นะปัจจุบันนี้นะครับแต่มันก็ไม่ได้มีมุมที่ตกต่ำในเรื่องเกี่ยวกับการทายแบบเฮงซวยแย่จนนะเบื่อเซ็งนายเรื่องของความรักนะ มันยังไม่มีเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็ถือว่าคนที่เกิดวันพุธยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมต่อไปครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับโอ้โหแม่ ช่วงแรกมันทำท่าจะดีไว้เฮ้ยแต่หลังๆไปปุ๊บดันมีปัญหาเหมือนกับสิ่งที่วางแปลนไว้ครับจะณจังหวะตอนนี้เนี่ยมันทำแล้วมันทำแล้วไม่สุดไงเออมันมีความหมายอย่างนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดนะฮะวันพฤหัสบดีณปัจจุบันนี้นะครับ คุณจะทำอะไรก็ตามทีต้องเผื่อใจไว้ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะไม่ได้ดังใจนึกประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มีเกณฑ์ปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับผมนี่คือสิ่งต้องระวังไว้ให้ดีที่สุดจังหวะตอนนี้สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ มุ่งมั่นทำอะไรก็ตามทีเนี่ยมันมีตัวขัดลาภขัดลาภตรงนี้แปลว่าหนึ่งสุขภาพร่างกายขัดลาภคุณเอองานมันจะดีละอยู่ดีป่วยปุ๊บจะไปเซ็นสัญญากับลูกค้าจะไปคุยกับลูกค้าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ตังค์ละป่วยเข้าโรงพยาบาลโอ้ยออดออดแอดโอ้ยท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้พื้นฐานดวงเนี่ยในจังหวะตอนนี้นะครับผมนะดวงมันมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับความอึดอัดบางอย่างบางประการหรือว่าไปแล้วมันไม่สุดโต่งเท่าที่ควรในสิ่งที่ดีๆนะครับก็หนึ่งสัปดาห์นะ เดี๋ยวมันผ่านมาแล้วก็มันก็ผ่านไปนะฮะตามนี้เรื่องเกี่ยวกับงานนะถ้าเจาะเรื่องของงานเนี่ยถ้าเรามองแนวโน้มแล้วเนี่ยในช่วงต้นสัปดาห์และช่วงกลางสัปดาห์นะฮะดีครับแต่ว่าช่วงปลายสัปดาห์นะครับจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะวางแผนวางแผนทำอะไรก็ตามทีให้ทำตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์นะครับผมจะมีมุมที่ดีที่สุดนะครับผมตรงนี้ผมขอการันตีนะแต่ว่าใครที่มีถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่แต่สมมุติว่าถ้าคุณเป็นลูกน้องนะครับบริวารเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการขัดแย้งนะกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณในช่วงปัจจุบันนี้ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดนึงนะครับเรื่องของเงินทองของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะฮะจังหวะตอนนี้เนี่ยเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองบางอย่างเนี่ยมันมีโอกาสได้เงินเก่าๆนะเงินที่มันรอคอยไว้เนี่ยมีมีมุมที่จะมีเข้ามาในภาวะของปัจจุบันนี้นะครับแต่สมมุติว่าถ้าจะวางแผนโครงการใหม่ๆเงินทองใหม่ๆช่วงนี้ยังไม่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีเท่าที่ควรณปัจจุบันนี้นะฮะ เรื่องของความรัก ความรักตอนนี้นะมีเกณฑ์ทะเลาะจุกจิกไม่สบายใจซึ่งกันและกันและทะเลาะอะไรเกี่ยวข้องกับเงินทองนี่ต้องระวังไว้นะทำไมคุณไม่ซื้อนี่เข้าบ้านไม่ซื้อนู่นเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันมีเกณฑ์จุกจิกอะไรบางอย่างนะฮะจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้ต้องพึงระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับผมต่อไปครับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับคนที่เกิดวันศุกร์ครับช่วงนี้เนี่ยมีมุมพารานอยหน่อยปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้านะครับ นะคล้ายจะเป็นลม <laughs> นะเพราะแปลว่าคนที่เกิดวันศุกร์ครับช่วงนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงครับนะศุกร์ไม่หรรษาสักเท่าไหร่ครับนะหลีกเลี่ยงในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเดินทางท่องเที่ยวนะครับในที่สถานที่นะกลางคงกลางคืนนะครับผมสถานที่อโคจรนะฮะ นี่ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดหนึ่งนะครับใครที่บอกชอบปาร์ตี้นะครับสมมตินะเป็นเป็นพวกชอบสายปาร์ตี้แล้วกินเหล้ากินเบียร์นะฮะอยู่ดีปุ๊บเนี่ย บางสิ่งบางอย่าง อารมณ์แบบไม่ได้ไปขับรถชนเขาหรอกแต่โพสต์ไงช่วงนี้เขากำลังอันนี้อยู่ใช่ไหมโพสต์เหล้า ติดคุก โดนห้าแสนบาทเออเอามาอยู่เอออยากโพสโชว์เพื่อนว่ากินนะเออนะโชว์ขวดปุ๊บตายเลยครับท่านนะฮะแปลว่าพื้นฐานดวงตอนนี้เนี่ยทำอะไรก็ตามทีเนี่ยที่ขัดต่อศีลธรรมจรรยาบรรณกฎหมายนะครับมีผลที่จะมีปัญหาได้ในช่วงสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดวันศุกร์นะครับต้องอยู่ในกรอบกติกามารยาทของศีลธรรมจรรยาบรรณและข้อกฎหมายปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับแต่มันมีเหมือนกับดวงแบบ โดนฉุดรั้งโดนดึงไปไปเจอเจออะไรแบบแปลกๆหรือไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันมีปัญหาหรือเราไม่ได้ทำคนอื่นมาทำกระทำเราก็เป็นไปได้ช่วงนี้ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของการงานพื้นฐานดวงตอนนี้เนี่ยในช่วงต้นสัปดาห์นะครับจังหวะตอนนี้เนี่ยถือว่าไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันมีมุมแบบ สมมุติน่ะ นอนวันอาทิตย์นอนดึกนะวันจันทร์ตื่นเช้านะไม่อยากจะตื่นเลยบางอย่างไปทำงานสายนะบริษัทใหญ่ๆปุ๊บนะเขียนมาเลยนะถ้าเลยหนึ่งนาทีไปก็ถือว่าสายแล้วอะไรแบบนี้มันรู้สึกมีมุมแบบจุกจิกแบบปรับตัวอะไรบางอย่างไม่ได้หรือบางงานบางอย่างนะเหมือนจะทำแล้วได้ดีไปไปมาๆดีเลย์ล่าช้ามีปัญหาในกรอบกติกาเป็นอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะต้องอดทนนะฮะในช่วงต้นสัปดาห์ครับแต่ว่าเมื่อผ่านช่วงกลางสัปดาห์และช่วงปลายสัปดาห์ดวงคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นส่วนใครก็ตามทีนะครับที่เป็นพี่น้องชาวไทยนะครับที่อยู่ต่างแดนซึ่งนะฮะใน YouTube เนี่ยนะครับนะมีเยอะอยู่แล้วนะพี่น้องคนไทยในในต่างแดนตรงนี้ดีหน่อยไม่ได้แย่นะการเดินทางติดต่อเจรจาจะมายืมบ้านเกิดเมืองนอนหรือเดินทางไปส่วนไหนนะของประเทศของโลกนี้แฮปปี้หมดนะครับก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรตามนั้นนะเรื่อง เกี่ยวกับเงินทองช่วงนี้เนี่ยต้องระวังเสียเงินไปในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะครับผมเป็นสิ่งสำคัญหรือไม่สิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยใครชอบซื้อสินค้าออนไลน์บ้างคุณไหม นะถ้าสมมุติว่าไปซื้อกับเจ้าใหญ่นึกออกไหมฮะอาจจะมีปัญหาได้อ้าวโอนตังหน่อยนะผมเพิ่งอ่านข่าวมาเนี่ยนะซื้ออะไรนะที่กำลังคิดอยู่เนี่ยกระเป๋าใช่ไหมกระเป๋าสีแดงๆอ่ะนะที่มีอยู่ในร้านอยู่ตรงแถวสยามเนี่ยนะใบละแสนหนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นบาทนะโอนตังไปด้วยโอนตังชุบ แม่งไม่ส่งของเว้ยเออเนี่ยปัญหาของและธุรกิจไทยนะครับนะยังไม่ใช้แบบกลัวบัตรเดบิตบัตรเครดิตเนี่ยโอนตังเงินสดไปปุ๊บเวลาจะเอาคืนอะไรแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ครับคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาอะไรบางอย่างบางประการนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตรวจสอบในเรื่องเกี่ยวข้องกับการที่จะใช้เงินไปกับอะไรบางอย่างปุ๊บเนี่ยว่ามันจะได้สิ่งที่มีคุณภาพกลับมาสู่คุณเองหรือเปล่านะครับช่วงนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดหนึ่งสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะฮะเรื่องของความรักเนี่ย คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย ถ้าใคร สวนเสเฮฮายังเป็นโสดอยู่ก็ยังสวนเสเฮฮาปาจิงโกะอยู่ต่อไปนะครับดีใจด้วยนะฮะยังไม่เหมาะในเรื่องเกี่ยวกับการมีคู่ครองหรือความรักแต่สมมุติว่าใครที่มีแฟนมีคู่แล้วช่วงนี้อยากจะเฮฮาปาจิงโกะแต่ที่อาจารย์บอกแหละครับ นะบางสิ่งบางอย่างปุ๊บไปเฮฮาปาจิงโกะปุ๊บเนี่ยอาจจะซวยได้นะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวแฟนตามมา ตามมาเหมือนในละครนะฮะอันตรายมากนะครับอาจจะหัวล้างข้างแตกได้เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะฮะนี่อันตรายจริงๆนะเอาเหอะแต่อย่างที่บอกครับมันเป็นดวงนะ ทายแบบทั่วไปไม่ได้ทายแบบเฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงใครดวงมันนึกออกไหมครับแต่ถ้าอยากที่จะรู้ดวงเป็นการส่วนตัวหรือมีปัญหาที่แบบว่าต้องถามกับนักพยากรณ์นักโหราศาสตร์มืออาชีพนะครับก็พูดคุยกันนะครับผมผ่านสายสดนะครับดูดวงเป็นการส่วนตัวคุณจะอยู่ที่นะประเทศไทยอยู่เชียงใหม่เชียงรายกรุงเทพหาดใหญ่นะสงขลานะปัตตานีมีปัญหาค้างคาใจทุกๆเรื่องนะครับโทรมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับอยากพูดคุยกับอาจารย์ภู่กดห้อง สี่สามสาม เบอร์นี้เจอเจอกันแน่นอนนะครับและที่สำคัญที่สุดใครที่เป็นพี่น้องชาวต่างประเทศนะฮะอาจารย์อยู่ต่างประเทศโทรมาได้ไหมอยากรู้ดวงชะตาชีวิตโทรได้ทำไมจะโทรไม่ได้ครับลองเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์นะครับ horoworld h o r o w o r l d dot com นะมีรายละเอียดเลยและบางสิ่งบางอย่างเป็นแพ็กเกจด้วยนะบางทีเนี่ยมีราคาสุดพิเศษในเว็บไซต์ของเราคุณลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะที่เว็บไซต์ horoworld dot com นะครับผมต่อไปครับคนที่เกิดวันเสาร์ นะคนที่เกิดวันเสาร์ครับจังหวะตอนนี้เนี่ยพื้นฐานดวงของคุณนั้นเนี่ยแหมทำเหมือนกับว่า ค่อยเป็นค่อยไปบางอย่างเนี่ยนะฮะ ราศีอื่นหรือวันอื่นเนี่ยนะ ทำอะไรต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่ดวงคุณบางอย่างช่วงนี้นะทำงานทำอะไรแบบเอื่อยเฉยเฉยแฉะปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นคาบไปกินเสียก่อนครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานดวงของคนที่เกิดวันเสาร์นะภาวะของปัจจุบันนี้คุณจะต้องมีความมุ่งมั่นความตั้งใจการลงมือทำอย่างรวดเร็วฉับไวฉับพลันและมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับผมขอการันตีโอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเลยใช่ไหมดูดวงต้องฉับไวนะฮะนะดวงคนเกิดวันเสาร์ก็ต้องฉับไวเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะตอนนี้เนี่ยนะฮะ ลูกค้าโทรมาปุ๊บโทรกลับนะ นะเขียนนะพอร์ตปุ๊บปุ๊บปุ๊บส่งทางอีเมลนะยิ่งทำเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นแต่สมมติว่าถ้าคุณส่งช้าปุ๊บนะเอยเชยเชยแจกปุ๊บอย่างเงี้ยไม่ได้การนะนี่คุณต้องรีบทำนะยิ่งทำอะไรที่รวดเร็วฉับไวเงินทองนั้นก็จะยิ่งเขาจะเป็น feedback ที่ดีกลับมาขึ้นมากขึ้น เท่านั้นครับตรงนี้ผมขอการันตีนะการันตีชีวิตพิชิตดวงชะตาคอนเซปต์ของอาจารย์ภู่หมายแปลว่าดวงนี้เนี่ยต้องชัดเจนว่าทำอะไรอย่างรวดเร็วได้กลับมาอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะเงินทองในช่วงนี้จะมีมุมไหลมาเทมา โอ้ชื่นใจแล้วบางอย่างเนี่ยใครที่มีปัญหาหรือคาราคาซังในเรื่องเกี่ยวข้องกับงานเก่าๆไปขุดคุยเอามาทำซะตรงจุดนี้มันจะก่อเกิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้ผลประโยชน์ตอบแทนตัวของคุณเองอย่างแน่นอนครับผมขอการันตี ความรัก ความรักตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปโฟกัสเลยนะฮะคนโสดตอนนี้ตัดทิ้งไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปจีบใครอย่าเพิ่งอะไรใครอย่าเพิ่งไปเที่ยวไหน อยู่กับงานมุ่งมั่นกับเงินตรงนี้ประสบความสำเร็จแน่นอนในช่วงสัปดาห์นี้ส่วนใครเป็นโสดบอกแฟนเลยช่วงนี้พี่ไม่ค่อยมีเวลาที่ น้องไม่ค่อยมีเวลาค่ะพี่ขานะไม่มีเวลาทำการบ้านเลยนะคะไม่อยากจะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะมุ่งเน้นเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะต้องเข้าใจคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยเพราะช่วงนี้จะประสบความสำเร็จเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานและการเงินมากที่สุดนะครับผมตามนี้นะเฮ้ยอย่าลืมนะใครที่อยากที่จะสนับสนุนนะคลิปของเรานะครับก็ติดต่อมานะฮะนะด้านล่างคลิปด้านล่างขนาดนี้นะอาจารย์อยากจะโชว์สินค้าเออแบบอาจารย์ผู้กระหายน้ำโอ้ยดื่มตุ๊บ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 เออนะเอามา tie-in ได้นะคุณนะไม่ใช่เราไม่เปิดแล้วเปิดนะคุณนะแล้วดูคลิปเราแบบเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นวิวนะฮะต้องบอกงี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาสินค้า tie-in ได้นะครับผมนะเรารับหมดต้องบอกอย่างนี้แต่ผู้สนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการของเรา หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ อย่าลืมเบอร์นี้ต้องจำไว้ให้ดีๆนึกออกไหมครับตามนี้นะแหมนะต้องต้องสนับสนุนนะไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์ผู้ตกงานทำไงอ่ะต้องโทรมาเบอร์นี้นะครับต่อไปคนที่เกิดวัน อาทิตย์นะครับจังหวะตอนนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์ครับพื้นฐานดวงตอนนี้เนี่ยแหมผมค่อนข้างสัปดาห์ที่แล้วผมก็ว่าดีแล้วนะสัปดาห์นี้ของคุณนั้นก็มีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการดีตามมานะครับณช่วงสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนผมขอการันตีจังหวะตอนนี้เนี่ยในหลักของโหราศาสตร์เนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีเกณฑ์นะฮะในเรื่องเกี่ยวข้องกับลาภลอยลาภลอยมานะคุณต้องไขว่คว้าหรือบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่เป็นลาภลอยแต่มันเป็นโอกาสโอกาสจากคนรอบข้าง ที่จะมาเธอคุณทำอย่างนี้สิอย่างนี้สิเอาไหม ถ้าคุณปฏิเสธปุ๊บจบโบเบแต่สมมุติว่าคุณรับโอกาสนั้นถึงมันจะเหนื่อยยากนะตากตำนะอะไรก็ตามแต่ถ้าคว้าเสร็จปุ๊บนะมันมีผลที่ดีตามมาในภายภาคหน้านึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นลงมือทำซะไขว่คว้าโอกาสโอกาสซะมันก็จะก่อเกิดในเรื่องก่อเกิดในเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จในเรื่องของงานเกิดขึ้นกับตัวของคุณเองอย่างแน่นอนนะครับเรื่องเกี่ยวกับเงินทองเงินทองช่วงนี้ก็ถือว่าดีด้วยนะงานดีปุ๊บเงินทองดีตามมาแต่อย่างที่บอกอ่ะเมื่อสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยมันจะต้องแลกกับคำว่าอุตสาหะนำพา มันก็จะเกิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้เกิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับผมขอการันตีแต่เรื่องของความรักช่วงนี้เนี่ยมันจะเซ็งๆในนายด้านชานะสามวันดีสี่วันปวดหัวนะครับณช่วงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวข้องของความรักในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยยังเป็นเกณฑ์แบบกลางๆอยู่ณช่วงระยะเวลานี้นะครับ จบ โอ้จบแล้วเหรอเออนะจบแล้วครับแต่ถ้าสมมุติว่าอยากรู้ดวงชะตาชีวิตอย่างนี้แบบเจาะลึกแบบการันตีกันต่อนะครับอย่าลืมนะครับโทรไปครับพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวครับนะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับผมมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนนะครับและผมก็มั่นใจว่าทีมงานนะครับของเบอร์นี้เนี่ยนะตอบคำถามของคุณแบบเจาะลึกได้อย่างดีแบบอย่างแน่นอนผมขอการันตีอีกหนึ่งครั้งนะฮะเอาละวันนี้เวลาหมดนะครับ เจอเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับกับผมอาจารย์ภู่คชสารครับวันนี้เวลาหมดครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ